ชื่อใบเงินกับใบทองค่ะ
คนนี้ใบ
ใบเงินค่ะ แม่พามา
จะถ่ายรูปใช่ไหมคะถ้าจะถ่ายถ่ายใกล้ๆค่ะอยากให้เห็น
ค่ะ อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
คนนี้ใบเงินนะคะ
ค่ะ
ใบเงิน ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ แล้วก็ใบทอง
ค่ะ
เนาะ
<laughs>
ใบทอง ศูนย์จุดแปด ค่ะ
ค่ะ
คนนั้นใบเงิน ดูยังไง
ค่ะใบใบเงินจะหางยาวกว่า
เคยมีประวัติที่นี่แล้วยังคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
อ่าเคยพาตัวอื่นมาชื่ออะไรบ้างคะ
มีต้วมเตี้ยม
ส้มเตี้ยม
แล้วก็ดำ แล้วก็มีตังค่ะ
มีตามแล้วก็ดำเจ้าของชื่ออะไรคะ
ชื่อมายุรีแก้วน้อยค่ะ
มายูรี
ค่ะ
ถูกต้องมากเลยแต่ว่าคน ที่เราประมาณ ใช่ เขาเพิ่งส่ง ค่ะ
แม่พาน้องมา ฉีดวัคซีนพร้อมหยอดเห็บหมัดนะคะ
ชื่อใบเงิน น้องใบเงินนี่เพศผู้เพศเมียคะ
เอ่อ น้องใบ พี่ไม่มั่นใจนะคะ ใบเงินว่าน้องจะเป็นผู้หรือเมีย แต่ว่าถ้าใบทองนี่เป็นตัวผู้ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สองค่ะ
สองเดือนคู่
ใช่ค่ะ ตอนมาแรกๆก็ดูว่าเป็นผู้ชายแหละ ใบเงินอะแต่ว่าพอเขาโตหน่อยรู้สึกมันเหมือนมันเปลี่ยนนะคะ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวฉีดวัคซีน เออ เดี๋ยวเลย อ๋อ แปลกที่ แปลกที่ เออ แปลกที่
ใบทองสิบเจ็ด
ไม่ออก ไม่ ไม่ออก ไม่ออก ไม่ได้ไม่ใช่ที่บ้าน
ถ่ายพยาธิได้ยังคะ
น้องถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ พยาธิค่ะ แต่แม่จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าวายร้าย วายร้ายจะปีนออกละ อ่า